จับจ้องไปที่อาการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ว่าหายจริงตามที่เจ้าตัวระบุไว้หรือไม่ และดูกันถึงการดีเบตเพื่อที่จะชิงระหว่างประธานาธิบดีที่จริงๆจะมีขึ้น สิบสี่ ตุลาคมนะคะ แต่ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ระบุแล้วว่าจะไม่ยอม การจัดออนไลน์ค่ะ และถ้าย้อนกลับไปดูการดีเบตที่ ขึ้นในรอบแรกระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์และโจ ไบเดน และรอบรองประธานาธิบดีระหว่างไมค์เพนซ์และคามาลาแฮร์ริส ถ้าให้โดนัลด์ ทรัมป์ประเมินเขาก็จะบอกว่ารอบแรกตัวเขาเองชนะโจ ไบเดน และรอบที่สองรอบรองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์ชนะคามาลาแฮร์ริสนะคะ ขณะที่โจ ไบเดนก่อนหน้านี้ก็บอกว่า จะไม่ยอมดีเบตถ้าโดนัลด์ ทรัมป์ไม่หายจากโควิด สิบเก้า ล่าสุดทรัมป์ก็บอกว่าจะไม่ยอมดีเบตถ้าจัดออนไลน์ เพราะว่ากลัวจะโดนกดปุ่มตัดเสียงค่ะ
No, I'm not gonna waste my time on a virtual debate. That's not what debating's all about. You sit behind a computer and do a debate. It's ridiculous. And then they cut you off whenever they want. Two minutes ago, and uh, it was announced, and uh, they're, they're trying to protect Biden. Everybody is. They're trying, like that N B C disaster where he went on a, the show with Lester Holt. It was like it was meant for a child. It wasn't meant for a, a grown person.
ย้อนกลับไปก่อนที่จะเกิดการดีเบตในรอบแรกระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์ก็มักจะปรามาส โจไบเดนตลอดนะคะว่าคงจะยืนไม่ไหวหรอกตลอด มาช่วย แต่ว่าในช่วงเวลานี้ที่ผู้นำสหรัฐกำลังอยู่ระหว่างการรักษาอาการโควิด สิบเก้า ก็อาจจะรู้สึกว่าสภาพร่างกายไม่พร้อม เป็นเหตุหนึ่งก็ได้นะคะที่ไม่อยากจะไปปะทะกับ ก็ตามและในการรักษาโควิด สิบเก้า แพทย์ประจำตัวของโดนัลด์ ทรัมป์ก็ระบุว่าตอนนี้อาการหายและไม่น่าจะ ท่ามกลางคำถามว่าหายจริงหรือไม่ แล้วอาการล่าสุดเป็นอย่างไร ขณะที่โดนัลด์ ทรัมป์ก็กล่าวขอ ยารีเจเนอรอนนะคะ บอกว่าเป็นเสมือนของขวัญจากสวงสวรรค์ค่ะ
Yeah, well, first of all, better. I, when, when to a point where I, I'd love to do a rally tonight. I wanted to do one last. To a point that I feel better than I did, uh, you know, I jokingly said twenty years ago. I feel perfect. There's nothing wrong. I had a case. I, do-, I got it knocked out. I think it was, uh, Regeneron that was responsible for it. Uh, because of that, it was sort of like almost a, a gift from heaven. Because of what I went, you know, I felt pretty lousy. A lot of people did. A lot of people do. You know, no matter how good the security, you're not gonna protect yourself from this thing.
คำพูดที่ว่าเป็นเสมือนของขวัญจากพระเจ้าและการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นเสมือนพระผู้เป็นเจ้าประทานให้นะคะก็อาจจะบาดใจคนอเมริกันจำนวนมากที่ต้องสูญเสียสมาชิกในครอบครัวไม่ต่ำกว่า สองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน คน ซึ่งรูปแบบการรักษาก็คงจะแตกต่างจากประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ที่ได้รับยาอย่างเต็มที่ แต่ยารีเจเนรอนก็ไม่ใช่ว่าเป็นยาที่ได้รับการรับรองแล้วนะคะสำหรับทรัมป์ก็ถือว่าเป็นช่วงระหว่างการทดลอง แต่ดูแล้วก็คงจะได้ผลเป็นที่น่าพอใจ นอกจากการให้สัมภาษณ์กับ Fox News ในรอบแรกในวันเดียวกันให้สัมภาษณ์กับพิธีกรอีกคนหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็พูดถึงอาการของสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งว่าดีขึ้นมากแล้วค่ะ
Really good, and First Lady's doing really good, and just saw the doctors today. They think I'm in great shape. I'm in great shape. I know when I'm in good shape or not.
Did you test negative?
And I'll tell you, I took, I think I'm gonna try doing a rally on Saturday night, if we can, if we have enough time to put it together. But we want to do a rally in Florida, probably in Florida on Saturday night. Might come back and do one in Pennsylvania in uh, the following night, and it's uh, incredible what's going on. I feel so good.
ตอนนี้ที่คนกำลังพยายามต่อจิ๊กซอว์ก็คือแล้วจริงๆโดนัลด์ ทรัมป์ติดเชื้อวันไหนกันแน่นะคะ ดูแล้วก็พยายามคำนวณกันว่าจะเป็น สามสิบ กันยายนหรือ ซึ่งเป็นวันที่ได้รับการส่งตัวไปยังโรงพยาบาล แต่ว่าหลายๆเสียงก็ประเมินว่าที่จริงน่าจะติดโควิด สิบเก้า หน้านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นการที่จะออกไปหาเสียงไปพบปะประชาชนในช่วงเวลานี้ ก็อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ปลอดภัย พิธีกร ก็ได้ถามประธานาธิบดีอีกรอบหนึ่งนะคะว่าล่าสุดเนี่ยไปตรวจร่างกายเมื่อไหร่ค่ะ
Have you had a test since your diagnosis a week ago?
Well, what we're doing is probably the test will be tomorrow, the actual test, 'cause there's no reason to test all the time, but they found very little, uh, infection or virus, uh, if any. I don't know that they found any. I didn't go into it greatly with the doctors. We have these great doctors at Walter Reed.
การที่ทรัมป์ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว Fox News วันเดียวหลายๆรอบก็คงเลือกแล้วนะคะว่าไว้ใจหรือว่า พอใจการทำงานของพิธีกรสถานีโทรทัศน์ช่องนี้ โดยเฉพาะชอนแฮนนิตี้นะคะ ซึ่งก็ขึ้นชื่อว่ามักจะถามคำถามที่โดนัลด์ ทรัมป์สบายอกสบายใจที่จะตอบ และสำหรับการดีเบตในรอบที่สองกับคำถามที่เกิดขึ้นโดนัลด์ ทรัมป์ถึงกับบอกว่าน่าจะให้ผมได้มีโอกาสได้เลือกพิธีกรบ้างและก็เอ่ยชื่อหลายๆคนค่ะ ซึ่งทำงานอยู่ที่ Fox News ค่ะ
His campaign can make the decision to go forward with a debate, get any health check that they want, and follow through and have two debates, and you can agree upon the rules. Uh, you don't need a debate commission to do that. So I guess you, you have the ability to challenge Joe Biden to, to such a debate. Are you doing that tonight?
Well, I might. I'll do it right through your show. Let's go, Joe. Let's have a fair, let's get a fair anchor. Somebody like the great Sean Hannity. We'll get Rush. We'll get Mark.
Oh, yeah. Well, what that, that'll, that'll happen.
We'll get Laura.
<laughs>
We'll get Judge Jeanine. We'll get, uh, we got a lot of them out there, right?
that, that's gonna happen.
We got a lot.
Yeah.
We'll get Jesse or Pete. We got a lot of them.
Let me
Tucker isn't doing good.
หมายความว่าข้อเสนอของคณะกรรมาธิการดีเบตที่ระบุว่ารอบสองถ้าจะเดินหน้าก็ต้องออนไลน์แล้วทรัมป์ปฏิเสธโจไบเดนก็จะได้โอกาสนี้ไปนะคะเพื่อที่จะสื่อสารกับประชาชนตรงๆสดๆหมายความว่าประชาชนก็จะจะได้เห็นโจไบเดนตอบคำถามต่อการถ่ายทอดสดซึ่งจะมีคนดูไม่ต่ำกว่า แปดสิบ ล้านคนแต่โดนัลด์ทรัมป์ปฏิเสธโอกาสนี้ไปแล้วนะคะโดยเขาบอกว่าเตรียมที่จะเดินหน้าหาเสียงด้วยตัวเองเตรียมที่จะเดินทางไปที่รัฐฟลอริดานะคะในวันเสาร์นี้ด้วยค่ะ